ถือว่าพลิกโผไม่น้อยกับการที่โชเซ่ มูรินโญ่ยอดกุนซือชาวโปรตุเกสตัดสินใจรับงานคุมทีม RS โรม่าด้วยสัญญาถึงปี 2024 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่นานเพิ่งโดนปลดจากท็อตแนมฮอสเปอร์โดยการรับงานครั้งนี้มันก็เป็นสิ่งที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมาย แต่อีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการพยายามกู้ชื่อของชายที่ชื่อว่าเป็น The Special One อีกครั้ง ก่อนที่จะไปพบกับเรื่องราวของมูรินโญ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ ชีวิตการเป็นโค้ชของโชเซ่ มูรินโญ่นั้นเหมือนเป็นการแบ่ง2ช่วงที่ต่างกันสุดขั้ว ช่วงแรกเขาเริ่มงานคุมทีมนับตั้งแต่ออกจากตำแหน่งผู้ช่วยที่บาร์เซโลนาและกลับมาทำงานที่โปรตุเกสทุกอย่างมันไปได้ดีเกือบทั้งหมดทั้งในเรื่องของผลงานในการนำทีมเบนฟิก้าที่แม้ว่าจะต้องตกงานแต่ว่าก็ไม่ใช่เพราะว่าผลงานแต่เป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของการเมืองภายในสโมสรหรือจะเป็นการมาคุมทีมเล็กๆอย่างยูนิอัลเลเรียแล้วก็ต่อยอดไปคุม FC ปอร์โตหลังจากที่ทำทีมเลเรียซึ่งเป็นทีมเล็กๆทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจที่ปอร์โตเขาสร้างชื่อกลายเป็นกุนซือระดับโลกด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างพลิกความคาดหมายเมื่อปี 2004 จากนั้นกับเชลซีเขาก็ทำทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จ ตามด้วยไปประสบความสำเร็จแบบสุดยอดกับอินเตอร์มิลานที่พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรจนได้รับการทาบทามจากเรอัลมาดริดมหาอำนาจของศึกลาลิก้าสเปนที่เรอัลมาดริดเขาก็ทำให้ทีมราชันชุดขาวที่นำโดยคริสเตียโนโรนัลโดทำสถิติต่างๆมากมายเขาเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตของโรนัลโดมาได้อีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการคว้าแชมป์ลาลิก้าแบบได้100 แต้มเมื่อปี 2012 ก่อนที่จะออกจากทีมหลังจากผ่านไป 3 ปี จากนั้นก็กลับมาเชลซีอีกครั้งและก็พาทีมกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในเวลา 2 ปีและเป็นการนำแบบม้วนเดียวจบนั่นก็คือการนำเป็นจ่าฝูงนัดแรกจนถึงนัดสุดท้ายมูรินโญ่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จเขาคือกุนซือมือทองที่ทุกคนต้องการเพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีการการันตีว่าจะคว้าแชมป์มาครองได้อย่างแน่นอนแต่ว่าหลังจากที่พาทีมเชลซีได้แชมป์เมื่อปี 2015 ราวกับว่ากราฟชีวิตของเขาก็ดิ่งลงอย่างไม่น่าเชื่อมูรินโญ่ทำทีมเชลซีล้มเหลวถึงขีดสุดกลายเป็นแชมป์เก่าที่มีผลงานเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกก่อนจะโดนปลดออกไปตั้งแต่กลางซีซั่นพร้อมทั้งข่าวเสียหายๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการมีเรื่องกับคุณหมอสาวประจำทีมอย่างเอวากาเนโรทำให้มูรินโญ่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแล้วชื่อเสียก็ดันมาเสียเพิ่มอีกกับสถานีต่อไปนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แม้ว่าเขาจะพาทีมปีศาจแดงจบเป็นอันดับ 2 ได้แชมป์ลีกครับได้แชมป์ยูโรปาลีกแต่ว่าฉากจบสุดท้ายของเขาก็คือการโดนลิเวอร์พูลทีมคู่ปรับตลอดกาลไล่ถล่มเละเทะในเกมแดงเดือดแบบสู้ไม่ได้ก่อนจะโดนปลดออกจากตำแหน่งในวันต่อมาการตกงานในคราวนี้ของมูรินโญ่ทำให้เขาเสียรังวัดไปพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ต้องเลือกทีมใหม่สิ่งดีๆที่เคยทำเริ่มถูกมองข้ามเพราะมันไม่เกิดขึ้นกับการทำทีมได้แชมป์เรื่องแย่ๆอีกมุมมันก็เลยเริ่มออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีเรื่องกับนักเตะ เรื่องอีโก้ของมูรินโญ่เรื่องการเป็นคนพูดตรงแบบขวานผ่าซากลามไปถึงเรื่องแท็กติกรถบัสของตัวเอง ที่ตอนนี้กลายเป็นโดนมองว่ามันกลายเป็นแท็กติกที่ตกยุคไปเสียแล้ว ชัดเจนว่ามูรินโญ่เริ่มเข้าสู่ช่วงขาลง นั่นก็คือตอนที่เขารับงานคุมทัพท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเมื่อหลายปีก่อน เราคงแทบไม่เชื่อเลยว่าทีมแบบท็อตแนมฮอสเปอร์จะสามารถจับต้องโชเซ่ มูรินโญ่ได้ เพราะว่าแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมที่ดีมีสตาร์ในทีม แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นทีมระดับมหาอำนาจ ไม่ใช่ทีมระดับที่มีเงินถุงเงินถังมหาศาลให้เขาถลุงช็อปนักเตะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะมาที่นี่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ายังรักกับงานคุมทีม และอีกหนึ่งสาเหตุก็คือต้องการจะกู้ชื่อเสียให้กลับมาเป็นชื่อเสียงที่ดีอีกครั้ง และมันคือบทพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งสำหรับชายที่เรียกตัวเองว่า The Special One แต่ก็อย่างที่เห็นกันว่าเขาคุมทีมไปได้ไม่ถึง 2 ปี ก็โดนปลดอีกครั้ง คราวนี้มีหลายเหตุผลที่จะทำให้เขาโดนปลดออกจากตำแหน่ง ทั้งการที่ทำทีมไม่ได้มีผลงานที่ดีขึ้นจากเดิมสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับมาริซิโอ โปเชติโนนายใหญ่คนก่อนที่พาทีมแทบจะการันตีจบ top 4 แถมยังเคยทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว รวมถึงปัญหาภายในห้องแต่งตัวมูรินโญ่นั้นโดนวิจารณ์อย่างหนักว่ามีปัญหากับการทำงานกับพวกนักเตะรุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรที่เขาเคยใช้ได้ผลเมื่อ 10 กว่าปีก่อน มาตอนนี้มันกลับเป็นอีกเรื่อง เพราะถ้าเห็นกันอย่างตอนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็มีข่าวว่ามีปัญหากับปอล ป็อกบา ดาวเตะสตาร์ประจำทีม หรือจะเป็นตอนที่คุมสเปอร์ก็มีการออกมาด่านักเตะผ่านสื่อ ซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยใช้วิธีแบบนี้ มันเป็นการกระตุ้นที่ได้ผล แต่กับเด็กยุคใหม่ มันเหมือนกับว่าผลจะออกมาเป็นตรงกันข้าม รวมถึงการเป็นสายงัด มีเรื่องกับบอร์ดบริหารนำโดยประธานแดเนียลเลวีมันก็เลยทำให้ชะตาของมูรินโญ่บนเก้าอี้นายใหญ่ของทีมไก่เดือยทอง ขาดสะบั้นลงทันที ดังนั้นหากมองว่าในเรื่องของแท็กติก มันอาจจะไม่ได้หลงยุคขนาดที่โดนวิจารณ์กัน แต่ว่าเรื่องของการจัดการคนที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นจุดแข็งของมูรินโญ่แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เขาคุมห้องแต่งตัวไม่ได้เลยสักที่ มันก็เลยมีการคาดหมายกันว่าต่อจากนี้มูรินโญ่จะเอายังไงกับเส้นทางของตัวเอง เขาจะคุมทีมเกรดรองลงมาในลีกใหญ่ หรือว่าจะไปคุมทีมใหญ่ในลีกรอง เพื่อเรียกศรัทธาของตัวเองกลับคืนมา อย่างเช่นการไปคุมปอร์โตหรือว่ากลาสโกเซลติกทีมระดับลุ้นแชมป์ในลีกของตัวเอง หรือไม่ก็ข้ามไปคุมทีมชาติโปรตุเกสเลย แต่ว่าทางเลือกของเฮียมูนั่นก็คือข้อแรกการตัดสินใจรับงานคุม RS โรม่าที่จะแยกทางกับเปาโลฟอนเซกากุนซือเพื่อนร่วมชาติของเขาหลังจากจบซีซั่นนี้ การคุมโรม่าในคราวนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับความจริงว่าชื่อเสียงของมูรินโญ่นั้น มันไม่ได้ดึงดูดทีมยักษ์ใหญ่อีกแล้ว แต่ว่าสำหรับทีมระดับเกรดรองลงมา ระดับลุ้นไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชื่อของเขาก็ยังพอขายได้อยู่ และทีมก็พร้อมที่จะเสี่ยงกับการเอาเขาเข้ามาคุมทีม แม้ว่าผลงานที่ผ่านมาจะไม่ค่อยน่าประทับใจก็ตาม โรม่าก็ต้องยอมรับว่าแม้ว่าชื่อชั้นจะไม่ธรรมดา แต่ว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาก็ห่างหายจากความสำเร็จมานาน อันดับในลีกช่วงหลังก็ปริ่มๆกับการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูโรปาลีกยิ่งตั้งแต่หมดยุคของฟรานเชสโก ตอตติกับดานิเอเล เดรอสซี่ผลงานของทีมก็เริ่ม drop ลงไปเรื่อยๆ ชื่อของมูรินโญ่นั้นก็ยังคงขายได้ยิ่งกับประเทศอิตาลี นั่นคือสิ่งที่โรม่านั้นอยากจะวัดดูอีกสักตั้งเหมือนกัน กับการที่มูรินโญ่เคยประสบความสำเร็จสูงสุดมาก่อนที่ประเทศนี้ถ้ายังจำกันได้เมื่อ 13 ปีที่แล้ว หลังจากที่มูรินโญ่นั้นโดนปลดออกจากเชลซี เพราะว่าไปมีปัญหากับโรมันอับราโมวิช เขาก็เลือกที่จะกู้ชื่อกลับมาอีกครั้งกับการคุมอินเตอร์มิลาน และก็พาทีมประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสโมสร และนั่นคือที่สุดท้ายที่เขาจากมาแบบสวยงาม เพราะว่าที่เหลือจบด้วยการแยกทางแบบไม่สวยโดยตลอด โรม่านั้นมีศักยภาพดีพอที่จะทำอะไรเจ๋งๆให้เราได้เห็นในซีซั่นหน้า แต่ว่าสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับมูรินโญ่เองนั่นแหละว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงทีมได้ไหม จะเรียกศรัทธากลับมาให้กับตัวเองได้หรือไม่ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะอยู่กับทีมจนครบสัญญา ว่ากันตามตรง นี่ก็น่าจะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วครับของมูรินโญ่ที่จะพิสูจน์ว่าเขายังมีดีพอกับการคุมทีมระดับชั้นนำในลีกใหญ่ของยุโรป และถ้าหากว่ายังพังอีกคำว่ากุนซือตกยุคและกุนซือที่รอแต่ค่าชดเชย มันก็คงจะติดตัวเขาไปตลอดกาล และเป็นเครื่องหมายว่าหมดเวลาของ เดอะ สเปเชียลวัน คนนี้แล้ว